คือถ้าเขาจะบอกว่าขึ้นราคาเพราะอยากจะปรับคุณภาพให้ไปเทียบเท่า Hermès อะไม่จริง เพราะคุณภาพมันเหี้ยลงเว้ย Chanel Maxi กับ Hermès Birkin สามสิบห้า เพื่อนๆจะเลือกอะไรอะอืม ใบเล็กสุดก็ สามแสน ไปเรียบร้อยแล้ว ตบหน้า Hermès กระจายไปเลยนะคะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน สาม โลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหีสนแตดใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ถูบ้านทำความสะอาดเสร็จก็เลยจะไม่แต่งหน้า <laughs> มั่นไปอีกเนาะวันนี้จะมาพูดถึงพอดี Chanel นะคะเพิ่งปรับราคาขึ้นอีกอ่าอีกแล้วใบเล็กสุดก็ สามแสน ไปเรียบร้อยแล้ว ตบหน้า Hermès กระจายไปเลยนะคะ คลิปนี้จะขอพูดเกี่ยวกับราคาในประเทศในยุโรปเป็นหลักละกันนะครับ เพราะเอส base ที่เยอรมันนะครับ แต่ว่ามีราคาไทยมาด้วยพอดีได้ราคามาจากบน Instagram นะครับ ก็ตอนนี้นะครับราคา คลาสสิกใบเล็กนะ เก้า นิ้วสุดจาก สองแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ตอนนี้ขึ้นเป็น สองแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อย ขึ้นมา ห้าหมื่น ห้าหมื่น บาทเออแล้วก็ เก้า นิ้วนะครับ จาก สองแสนเจ็ดหมื่น ห้าร้อย บาทขึ้นมาเป็น สามแสนหนึ่งหมื่น ห้าพัน บาท แล้วก็ไซส์จัมโบ้นะครับ จาก สองแสนเก้าหมื่นสองพัน ขึ้นมา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อีดอขึ้นเยอะมาก แล้วก็ maxi นะครับ คือ เอสคิดว่าไซส์ที่เพื่อนๆ concern ที่สุดก็คือไซส์เก้านิ้วกับไซส์สิบนิ้ว เพราะเป็นไซส์ยอดนิยมเนาะ แต่ไซส์จัมโบ้กับไซส์ maxi เอสว่ามึงขึ้นไปเหอะ ไม่ค่อยมีคนซื้อหรอก เพราะว่าตอนนี้ไซส์ใหญ่เขาไม่ได้ popular ขนาดนั้น แล้วก็ขึ้นขนาดนี้อีดอกคุณภาพก็เหี้ย ลง มากๆ ในเรื่อง dust bag ตลอดไปจนถึงกระเป๋าฝีเข็มหีแตดอะไรคือมึงดิ่งลงเหวคลาสสิก maxi นะครับ ราคาเดิม สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นมาเป็น สามแสนห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เจ็บเจ็บแปดอีแป้นไปอีก คือแบบราคาตอนนี้คือตบหน้า Hermès ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเอจะเทียบราคายูโรดีกว่า เพื่อนๆจะได้เห็นชัดเจน สังเกตคือส่วนมากราคาที่เขาขึ้นนะครับ เขาจะขึ้นแต่พวกคลาสสิกนะ คลาสสิก flap แล้วก็แบบเอ่อ Coco Handle อะไรพวกเนี้ย Boy พวกอ่า reissue พวก ไนน์ แต่ว่าไอตัวที่เป็น mini square mini rectangular wallet on chain ราคายังเป็นราคา อุ้ย thank God ยังเป็นราคาเดิมอยู่นะคะ ก็ใครจะซื้อคือ Chanel ซื้อ ใครอยากได้คือรีบซื้อไปเลยเอสนะ อันเนี้ยจะทำวิดีโอคอนเทนต์เนี้ยจะบอกว่าจะ move on ไปแบรนด์อื่นหรืออะไรเงี้ย คงไม่คือตอนนี้การตัดสินใจตอนเนี้ยซื้อสินค้าแต่ละชิ้นก็เรื่องความชอบกับเราไม่ lose money อ่ะเป็นปัจจัยสำคัญของเอสในการตัดตัดสินใจซื้อสินค้า เพราะฉะนั้น Chanel ถ้ามันจะออกมาสวยอย่างเงี้ยใบเนี้ยคือ quality เอาจริงๆ สมราคาหรือเปล่าที่บอกไปนะ ตอนที่วิดีโอที่ unbox อะ Quality คือราคามันแสนกว่าบาทนะ ราคาเอสซื้อราคาช็อปมัน สามพันแปดร้อย ยูโรเนาะถามว่าสมราคาไหมไม่ได้สมราคาหรอก แต่ว่าคือถ้ามันออกแบบมาสวย มันออกแบบมาน่าใช้อะยังไงเราก็ต้องเป็นเหยื่อของเขาอยู่ดีเนาะก็จะไม่พูดละกันเพราะไม่อยากกลืนน้ำลายตัวเองในอนาคต เพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าถ้ามันมีรุ่นที่โดนๆออกมา แม้ว่าราคามันจะสูงพุ่งปรี๊ดขึ้นไปขนาดไหนก็แล้วแต่สาวก หรือว่าคนที่มีเงิน คนที่เป็นแฟชั่น victim อย่างเอสหรือคนที่แบบอยู่ในจุดที่แบบกูไม่สนใจอ่ะมึงขึ้นขนาดไหนกูก็มีปัญญาซื้ออ่ะมันมีเยอะในโลกเนี้ย ซึ่งเขาไม่ได้สนใจหรอกว่ามันจะขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันมีคนพวกนี้เยอะเว้ย แต่เราอ่ะไม่เข้าใจแบรนด์ Chanel นิดนึง คือบางคุยกับอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เกี่ยวกับแฟชั่นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยกันคุยกับ เอส เอ ของ Chanel อยู่ว่าทำไม you ถึงขึ้นราคา คือเหตุผลที่เขาให้นะเขาบอกว่าคือมันมีหลายหลาย methodology เนาะกระเป๋าไอ้พวกคลาสสิกอ่ะมันเกลื่อนตลาดไป ซึ่งอันเนี้ยเอสเห็นด้วยนะ เพราะว่าเดินไปอ่ะในในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะ let's say ทุกสี่แยกไม่ว่าจะเป็นแหล่งทั้งคนแหล่งคนรวยแหล่งคนจนอ่ะทุก corner you เห็นกระเป๋าคลาสสิก flap อะทุกที่ แต่ใบที่ชอบที่สุดก็คือใบนี้ ใบที่ซื้อใบแรกก็คือ Wallet on Chain ซึ่งใช้คุ้มมากตอนนั้นซื้อมาประมาณ พันแปดร้อย ยูโรอะตอนนี้ราคาขึ้นไปราคาปัจจุบันนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งใบนี้รู้สึกจะซื้อในปีประมาณ สองพันสิบแปด ซึ่งประมาณแบบสาม สามปีป่ะ <laughs> ไม่ถึงด้วย สอง ปีกว่าจาก พันแปดร้อย อ่ะ ขึ้นไปเป็นแบบ สองพันห้าร้อยห้าสิบ อ่ะ มันขึ้นเยอะมากแต่ใบเนี้ยเอ็ดใช้แบบ make the good use out of it มาก เอ็ดไม่เสียดายเป็นกระเป๋าที่เอ็ดชอบมากหนึ่งใบเป็นคิดเป็นคิดว่าเป็นใบที่คุ้มที่สุดนะ แต่ว่าพวก Chanel Coco Handle Classic Flap อะไรเงี้ยมันขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปเลยเพราะกูไม่สนใจอยู่แล้ว คิดว่าชาตินี้คงไม่ได้ซื้อใช้อยู่แล้ว ถ้าจะซื้อก็คงซื้อมือสองอยู่แล้ว ก็คือไม่ได้มีผลกระทบตราบใดที่พวก seasonal piece อย่างเงี้ยมันไม่ขึ้นเราโอเค แต่ว่าถ้าพวกแบบคลาสสิกมึงจะขึ้นมึงก็ขึ้นไป แต่ว่าเขาบอกว่าเขาอยาก improve quality ให้ดีขึ้น แต่เท่าเท่าที่เราเพิ่งมาเล่น Chanel ประมาณเอ็ดเล่น Chanel มาตั้งแต่ประมาณปี ไม่กี่ปีเองว่าคุณภาพของ Chanel ดีขึ้นไหมไม่ดิ่งลงเหวกว่าเดิมอีกแม้ว่าราคามันจะขึ้นทะยานฟ้าทะยานอวกาศทะยาน universe ไป แต่ว่าแต่ว่าคุณภาพคือดิ่งลงเหว ยิ่งแบบคอลเลกชันล่าสุดนะ ครั้งที่แล้วรีวิวให้เพื่อนๆดูมาก พอมากระเป๋ามาถึงมือเอสนะ เนี่ยดูดิ อย่างเงี้ย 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 อย่างเงี้ยเหี้ยปะมันไม่ควร มันไม่ควรมีอ่ะ คือแบบดูดิ ดูดิ ดูดิ มันมีความแบบ จะให้เริ่มจาก <laughs> เริ่มจากตรงไหนวะ คือแบบ จะบอกว่า Chanel Vintage อะเคยจับของเพื่อนมันดูดีกว่าเยอะอะเอาจริง คือถ้าเขาจะบอกว่าขึ้นราคาเพราะอยากจะปรับคุณภาพให้ไปเทียบเท่า Hermès อะไม่จริง เพราะคุณภาพมันเหี้ยลงเว้ย เพราะว่าถ้า you จะอ้างอันเนี้ย you ไปทำให้คุณภาพมันดีก่อน แล้วค่อยมาขึ้นราคา เอสคิดว่าแฟชั่น victim หรือว่าพวกคนที่เป็นแบบทาสของแฟชั่น หรือว่าคนที่เขาแบบ go to quality อ่ะอย่างเอสอ่ะเราจะไม่ complain มากแม้ว่ามึงจะขึ้นไป ถ้ามึงทำให้ได้แบบ Hermès แต่ Hermès เดี๋ยวนี้ก็ พูดได้ไหมอ่ะ ก็ต้องพูดป่ะ เพราะเราเป็นรีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหีสนแต่ ก็ที่เจอ Hermès Kelly ที่คุยเกี่ยวเรื่อง Hermès Kelly เรื่องยาแนวแตกนะ มี ดี เอ็ม inbox เพื่อน เอฟ ซี ส่งไอ้นี่มาให้ดูเยอะมาก ส่ง footage ส่งแบบรูปกระเป๋าของ Hermès ก็มีปัญหาเยอะ โดยเฉพาะ Birkin ที่เป็นหนัง Epsom ซึ่งเอ็ดก็ได้มาปีนี้ แล้วเอ็ดคิดว่าอาจจะขาย เพราะว่ามึงใช้ไม่ได้ หนัง Epsom แม่งแข็งมากกับ Birkin อ่ะ คือบอกเพื่อนๆเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนนะ ถ้าได้ offer Birkin Epsom มาอาจจะต้องคิดก่อนแบบเออ มันใช้ยากจริง มันใช้ไม่ได้ในในชีวิตจริงอ่ะ คือมึงเปิดปิดไม่ได้ impossible แข็งมาก แล้วเปิดปิดไปของเพื่อนเอ็ดนะ ซึ่งเขาก็อยู่ใน luxury community ด้วย เขาบอกว่ายาแนวก็เป็นเหมือนกัน แล้วก็คองซองก็เป็น ซึ่งเฮ้ย Hermès คือถ้าถ้ามึงจะรอนานแบบ สองสาม ปี หนึ่ง ปีหรืออะไรขนาดนั้นน่ะ แล้วของมึงจะแบบ มันก็ต้องมาแล้วมันต้องไม่มีข้อติอ่ะ คือถ้ามึงจะมีข้อตินิดนึงมันก็ไม่ได้ อย่างกระเป๋าอันแรกของตอนแรกของเอ็ดอะที่มันมาเนาะไอ้ Hermès Kelly ที่เป็นหนัง Epsom สีแทนนะ หูจับเบี้ยวอย่างเห็นได้ชัดเลยเอ็ดก็ตกใจมาก เพราะว่าตอนที่เอามาเราเราไปรับที่หน้า store เราไม่ได้เข้าไป investigate ใน store เพราะตอนนั้นเป็นโควิดใช่ไหมก็คือไปอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยไปรับที่หน้าประตูอย่างเงี้ยแล้วกลับมาบ้านแล้วเห็น ก็เขียนหา เอส เอ เอส เอ บอกว่าโอเค เราจะถามไอ atelier ให้ว่ามันแก้ปัญหายังไงได้บ้าง นางก็บอกว่ากระเป๋าอ่ะมันทำมาดีมากให้ใช้มือดัดเลยเอ็ดก็แบบตกใจนิดนึงอ้าวจริงเหรอวะ คือเราแต่เราก็ทำตามนางนะ ถ้าดัดแล้วมันเจ๊งก็คืออาจจะเป็น my own responsibility ก็ได้แต่ว่าโอเคมันดัดแล้วมันก็มันก็หายเราก็ไม่ได้อะไร เพราะเราแบบเออมันรอนานเนาะเราก็ขี้เกียจไปไปไปเปลี่ยนหรือไปอะไรเงี้ยเราไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ามันไม่ได้เป็น big issue นะสำหรับเอ็ดอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคข้าม มาพูดถึงเรื่อง Chanel กันต่อ เขาบอกว่าจะตัดตัดขา reseller ซึ่งเราไม่ได้มองว่า การเพิ่มราคาของสินค้า Chanel มันจะเป็นการตัดขา reseller ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะ item item ที่เขาเพิ่มราคาก็เป็นตัวพวกคลาสสิก ซึ่งพวกคลาสสิกเอสคิดว่า reseller ซื้อไปมันทำกำไรไม่ได้อยู่แล้ว เพราะราคาแม่งสูงขนาดนั้น มึงจะไปบวกเท่าไหร่ใครจะซื้ออีดอก ซื้อในร้านยังซื้อไม่ได้เลย ก่อนวันที่ขึ้นวันหนึ่งมี เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับเขาเขียนมาเขาบอกว่าพี่เอสช่วยไปซื้อให้หน่อยได้ไหมก่อนราคามันขึ้นเอสก็บอกว่าคือเอสก็พูดตรงๆกับเขาไปเลยบอกน้องน้องมา ดี เอ็ม พี่วันวันสุดท้าย midday ก่อนที่ราคามันจะขึ้นอ่ะ ซึ่งวันที่ก่อนที่ราคามันจะขึ้นที่ Chanel อ่ะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าช็อปอ่ะคือแถวยาวแน่ยังไงก็และของอ่ะส่วนมากมันไม่ต้องมันที่แล้วหรอก อาทิตย์ที่แล้วก่อนที่จะราคาจะขึ้นอ่ะเขาจะกักของส่วนมากอันนี้บอกให้เป็นความรู้เลยนะ คือถ้าใครอยากได้อะไรแล้วงบถึง budget ถึงอ่ะซื้อไปเลยเพราะราคาแม่งขึ้นตลอดอยู่แล้ว จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดาย อันนี้ฝากเป็นวิทยาทานและก็บทเรียนสำหรับพวกที่แบบยังลังเลอยู่เนาะซื้อไปเลยถ้าอยากได้แล้วแบบ budget ถึงอ่ะซื้อไปเถอะเพราะว่าราคาแม่งขึ้นตลอดมันทะยานฟ้าอย่างที่เห็นนะ ก็ ลางเนื้อชอบลางยาเนาะถามมาเอสอย่างที่บอกไปนะว่าเราจะไม่กลืนน้ำลายตัวเองแล้วก็คือ ถ้ามันออกมารุ่นที่เราโดนๆอีกอะเราก็ต้องเป็นเหยื่อของเขาอยู่ดีแหละ แต่ถามว่า เออถ้าขึ้นไปมันกระทบกับเราไหม personal ของเอสไม่เลย เพราะว่าส่วนที่เขาอ่ะจะพยายาม shift direction เรามองออกแหละว่าเขาจะ shift direction strategy ไปทาง Hermès ว่าโอเค ขึ้นราคาให้แบบทะยานฟ้าจับต้องไม่ได้ สองเอ่อ limit จำนวนการซื้อให้ซื้อ สอง ใบ แล้วมนุษย์ที่ไหนในโลกนี้มึงจะซื้อคลาสสิกแบบปีละ ห้า ใบมันก็ไม่ใช่ป่ะ เพราะว่ามันหน้าตาเดียวกันอ่ะ มันไม่เหมือนมันมันไม่เหมือนของ Birkin Kelly อะไรเงี้ยมันมีรูปเล่น มันมีไซส์ต่าง มันมีมันมีเรื่องของสีเรื่องของฮาร์ดแวร์เรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องเยอะ ซึ่งของ Chanel มันไม่ได้ไม่ได้มีลูกเล่นเยอะเหมือน Hermès Kelly Birkin ของสองอะไรเงี้ย เข้าใจปะคือมาดูราคาที่ยุโรปนะ จะสอดตารางให้ดูด้วยละกันว่าราคาที่ยุโรปมันยังไง ราคา Maxi นะครับ ตอนนี้ราคา แปดพันเก้าร้อย ยูโร รุ่น Maxi ก็คือรุ่นใหญ่ที่สุดนะครับ ซึ่ง เอสซื้อ Hermès Birkin ไซส์ สามสิบห้า ล่าสุดปีนี้ประมาณเดือน June นะครับ ราคา แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ Chanel Maxi กับ Hermès Birkin สามสิบห้า เพื่อนๆจะเลือกอะไรอ่ะ อืมแถมราคา Maxi อ่ะแพงกว่า Birkin สามสิบ แพงกว่า Kelly ยี่สิบแปด แพงกว่า Kelly ยี่สิบห้า แพงกว่า คือมันตอนนี้ราคาที่เทียบเท่านะ คือ Medium Flap ไซส์สิบ นิ้วนะครับ ราคา เจ็ดพันแปดร้อย ยูโร ซึ่งราคาเท่ากับ Birkin สามสิบ ที่เอสเพิ่งได้มา ซึ่งเท่ากับราคา Kelly ยี่สิบแปด ที่เอสเพิ่งได้มา เพื่อนๆจะเลือกอะไรอ่ะ เออ คือราคาตอนนี้แม่งเลย Hermès ไปแล้วอะซึ่งเราตอนแต่ก่อนนะ เราคิดว่าเขาจะทำให้ราคามันใกล้ Hermès ใช่ไหมแต่คือตอนนี้มันนำไปแล้วอะแต่คุณภาพมันยังไม่ได้แม้ว่า quality ของ Hermès ในปัจจุบันเอ็ดมองว่า มันด้อยลงจริงๆ ของวินเทจมันดีกว่าจริงๆ แต่ว่ายังไงคุณภาพมันยังอยู่ตรงนั้นน่ะ เข้าใจป่ะ แต่ของ Chanel คือ ปื๊ดราคาคือคุณภาพมันมันสวนลงอะ internal issue ของ Chanel ตอนนี้สถานการณ์อาจจะแย่ เพราะว่าในช่วงของโควิด นางไม่มี online shop เราเราคาดเดาไม่ได้เลยนะว่า direction ของแบรนด์ Chanel อะ มันมันจะไปใน direction ไหน แต่อย่างที่เพื่อนๆรู้กันว่าแบรนด์มันอยู่มาร้อยกว่าปีสงครามโลกครั้งที่ สอง ที่มันแย่กว่าโควิด หรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็ผ่านมาแล้ว เอ็ดไม่คิดว่าแบรนด์มันจะ crack หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันเป็น luxury brand ยังไงคือขึ้นไปมากกว่านี้ยังไงมันก็ยังมี supporter ของแบรนด์อะให้แบบให้แบรนด์มันอยู่ขึ้นได้ คือถ้า มันไปอยู่ในจุดที่มันไม่แบบมันไม่ reasonable จริง ๆ เหมือนตอนตอนนี้เอ็ดก็คิดว่ามันไม่ reasonable แล้วเนาะแล้วแบบทุกคนแบนมันจริง ๆอะ เอ็ดว่า Chanel ผู้บริหาร Chanel ต้องกลับมาคิดแล้วล่ะว่า เฮ้ย อยู่มาถูกทางหรือเปล่า เพราะอันเนี้ยมันเล่นกับความรู้สึกของคนธรรมดาที่เป็น bag lover อย่างเราอย่างเราอย่างเงี้ยคือ บอกตรงๆว่าไม่มีปัญญาซื้อ Classic Flap เนี่ยใบละเจ็ดแปดพันคือไม่ซื้อแน่นอน ชาตินี้คือยังไงก็ไม่ซื้อเพราะราคามันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย คือแบบ มันบ่ได้ ขอเสริมเพื่อนๆนิดนึงนะครับ คนที่ตามเอสมานานๆเนี่ยจะทราบว่าเอสจะเป็นคนบ้ากระเป๋ามาก และเป็นคนที่ซื้อกระเป๋าและชอบกระเป๋ามากก็เป็นคนที่มีกระเป๋าเยอะมาก แต่ตั้งแต่เจอพิษโควิดเนี้ยเราจะมีกฎข้อหนึ่งตรงที่เราจะเป็นคนที่ rotate กระเป๋าบ่อยก็คือเวลาถ้าซื้อของใหม่เข้ามาของเก่าต้องทยอยปล่อยออกไป การขายมีการอะไรเงี้ยออกไปบ้าง แต่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เอสจะเป็นคนที่เวลาซื้อหรือขายกระเป๋าจะขายเอง ไม่เคยไปฝากใครขาย เป็นคนที่ทำช่องอ่ะมีคนตามต้อง สามหมื่นกว่าคนอ่ะจะไปฝากคนอื่นขายเพื่อใช้ตรรกะ มันจะมีมิจฉาชีพนะครับ เอาชื่อเอสไปอ้าง ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ ส่วนมากเพื่อนอยากจะมาถามอะไรหรืออะไรเงี้ย ดี เอ็ม ไอ จี เอสมาได้เอสจะทยอยตอบตลอดเนาะจะพยายามตอบทุกคนนะครับ ก็ให้cross check ก่อนดีกว่า คือถ้าเอากระเป๋าคนอื่นมารีวิว ก็จะบอกในวิดีโอ จะไม่เคยไปเอาของใครแล้วไม่ได้พูดว่าแบบเออเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยไม่ไม่ทำคือเป็นคนแบบไม่ไม่เนี่ยคือมันจะมีมิจฉาชีพ ซึ่งเขาค่อนข้างจะมีชื่อเสียในในโลกของแบรนด์เนมนะครับแล้วมี เอฟ ซี อย่างเงี้ยหลังไมค์มาเยอะมากว่าเขาชอบเอาเอสไปพูดไม่ดีเอาไปแอบอ้างอะไรเงี้ยก็มา cross check กับเอสอ่อนละกันนะครับอย่าไปเชื่อเพราะมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้เขาแบบหาแดกกันในความแบบ ในความลำบากของคนอื่นอ่ะมันเยอะจริงๆ เพราะว่าคือเอ็ดเข้าใจแหละ เราก็เป็นคนทำงานเก็บเงินเนาะกว่าจะได้ของที่เรารักมาแต่ละใบของพวกนี้มันก็ไม่ได้ราคาถูกๆนะ แต่ไอ้พวกเนี้ยแม่งแบบวันๆไม่ทำเหี้ยอะไร คือจะหาเงินหากินง่ายๆกับความเดือดร้อนคนอื่นอ่ะมันไม่โอเคอะไรเงี้ยเอ็ดก็แค่อยากจะมาเตือนเพื่อนๆนะครับ อย่าเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเนาะก็ระวังตัวเองด้วยนะครับ เอฟ ซี มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการขึ้นราคา ทะยานฟ้าทะยาน universe ไปนะตอนนี้ของแบรนด์ Chanel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเจอกันในวิดีโอหน้า วิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย
Thank you for watching งานราษฎร์งานหลวงเรารับหมดนะครับกะปิน้ำปลาหอยขมติดต่อมานะ สวัสดีครับ